ส่างอุ่นเปิงจะเดินทางไปติดต่อขอซื้อสินค้าของป่าที่เมืองหมอกใหม่ซึ่งต้องเดินทางผ่านดงลึกดอยสูงเป็นเวลานานหลายวัน ดังนั้นเขาจึงชวนจายโพกับตาอินตะให้ไปเป็นเพื่อนด้วยหลังจากเดินทางไปได้3 วันคืนวันหนึ่งขณะหยุดพักแรมอยู่ที่หมู่บ้านเชิงดอยผาหม่น ลุงหัวหน้าบ้านได้กล่าวเตือนขึ้นว่า นายฮ้อยดอยผาหม่นเป็นดอยมีอาถรรพ์มากพรุ่งนี้เวลาเดินข้ามดอยหากเห็นหมอกลงทึบปกคลุมเส้นทางให้หยุดเดินทันทีนะรอให้หมอกจางก่อนค่อยเดินทางต่อ มีอะไรหรือพ่อลุงอาถรรพ์อะไร ส่างอุ่นเปิงถามด้วยความแปลกใจ อาถรรพ์ดอยผาหม่นนั้นลี้ลับคนที่เดินทางผ่านม่านหมอกหนาจะสูญหายไปเสมอจงระวังให้ดีมีคนสูญหายไปมากมายหลายรายแล้ว ขอบคุณพ่อลุงที่บอกเตือนเฮาจะระวังตัว นายฮ้อยหนุ่มตอบรับพอรุ่งเช้าวันต่อมาเขาและคณะก็พากันเดินทางข้ามดอยซึ่งแวดล้อมด้วยต้นไม้สูงนานาชนิดระยะทางช่วงแรกๆบรรยากาศก็น่ารื่นรมเพราะมีเสียงนกป่าขับขานประสานเสียงดังแว่วมาตลอดเวลาแต่ครั้นพอเดินเข้าไปในเขตดงลึกเสียงนกก็เงียบหายไปกลับกลายเป็นเงียบสงัดวังเวงอย่างน่ากลัว ทุกคนต่างสัมผัสรู้ถึงสิ่งผิดปกตินั้น นายฮ้อยทำไมดงแถวนี้มันเงียบจังไม่มีเสียงนกหรือว่าจักจั่นร้องเลย ใจโพเอ่ยขึ้น นั่นน่ะสิข้าก็คิดเหมือนอย่างแกนั่นแหละ นายฮ้อยหนุ่มบอกพลางก้าวเดินนำหน้าไปด้วยความระมัดระวังแล้วพักหนึ่งต่อมาอากาศซึ่งแจ่มใสอยู่ก็ค่อยๆหม่นมัวมีกลุ่มหมอกหนาสีขาวโรยตัวลงมาปกคลุมเสียงสายหมอกลอยผ่านและกระทบกับใบไม้ดังซ่าซ่าบรรยากาศเยือกเย็นลงอย่างรวดเร็ว เอ๊ะทำไมจู่ๆหมอกลงหนาทึบ ตาอินตะร้องขึ้นด้วยความแปลกใจ แทบจะมองไม่เห็นเส้นทางแล้วนะนายฮ้อย ใจโพก็พูดด้วยความรู้สึกเช่นเดียวกันส่างอุ่นเปิงหยุดเขานึกถึงคำบอกเตือนของลุงหัวหน้าบ้านเชิงดอยขึ้นมาได้ว่าดอยแห่งนี้มีอาถรรพ์ลี้ลับการเดินทางฝ่าสายหมอกหนาจะเกิดอันตรายเมื่อนึกขึ้นมาได้จึงหยุดอยู่กับที่ไม่ก้าวต่อ หยุดก่อนเถอะรอให้หมอกจางค่อยเดินต่อ ส่างอุ่นเปิงบอกเพื่อนที่มาด้วยกันแต่แล้วหลังจากรออยู่ครู่ใหญ่หมอกหนาก็ไม่จางลงกลับเพิ่มมากขึ้น ไปต่อเถอะนายหอยบางทีดงข้างหน้าหมอกอาจจะจางแล้วก็ได้นะ ตาอินตะแนะขึ้นเพราะไม่อยากจะหยุดอยู่ท่ามกลางหมอกทึบมองอะไรไม่เห็นเช่นนี้ส่างอุ่นเปิงกับจายโพก็เห็นด้วยจึงต่างพากันก้าวเดินฝ่าม่านหมอกต่อไปอีกประมาณ5 นาทีต่อมาหมอกหนาก็ค่อยๆจางลงจนสามารถแลเห็นได้ชัดเจนขึ้นแต่แล้วทุกคนก็ต้องสะดุ้งหยุดชะงักอยู่กับที่แทบจะพร้อมกันเพราะบัดนี้สภาพป่าดงรอบตัวมันเปลี่ยนไปอย่างน่าพิศวงต้นไม้แต่ละต้นล้วนใหญ่โตมโหฬารขนาดไม่ต่ำกว่า 2-3 คนโอบและสูงลิบลิ่วจนต้องแหงนคอมองตั้งบ่าซ้ำยังมีเครือเถาวัลย์ขนาดท่อนแขนเลื้อยพันเกี่ยวเป็นระโยงระยางรกชัดราวกับป่าดึกดำบรรพ์พันปีไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกมนุษย์ นายฮ้อยเฮาอยู่ที่ไหนกันนี่ ใจโพพูดด้วยเสียงดังยังตกใจต่อภาพที่ได้เห็นตาอินตะก็เช่นกันแกหันไปหันมาอุทานพูดอยู่แต่ว่า ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ ส่วนซางอุ่นเปิงก็รู้สึกทันทีว่าบัดนี้พวกตนได้ตกอยู่ในอำนาจอาถรรพ์ของดอยผาหม่นเสียแล้วอาถรรพ์ดอยผาหม่นทำให้เขาหลงทางเข้ามาอยู่ในมิติลี้ลับกลางป่าดึกดำบรรพ์ เราถูกอาถรรพ์บางประการชักนำให้หลงเข้ามาในดงนี้ตั้งสติให้ดีเราจะต้องหาทางออกไปให้ได้ นายฮ้อยหนุ่มปลอบเพื่อนด้วยเสียงที่มั่นใจและอบอุ่นไม่แสดงอาการตื่นกลัวให้เห็นเลยเขาก้าวเดินนำไปในแดนดงดึกดำบรรพ์เบื้องหน้าแต่แล้วทันใดนั้นก็พลันมีเสียงวิ่งกระโจนควบตามกันมาท่ามกลางดงไม้อึดใจเดียวเท่านั้นก็ได้เห็นฝูงช้าง 3-4 ตัววิ่งตามกันมาและผ่านไปอย่างรวดเร็วจนพุ่มไม้หักแหลกดังโครมครามโครมครามตามด้วยฝูงเก้งกวางอีกฝูงหนึ่งที่วิ่งตะบึงตามหลังฝูงช้างเหล่านั้นไป หาที่หลบก่อนเร็วต้องมีสัตว์ร้ายไล่ล่าพวกมันมาแน่ ส่างอุ่นเปิงร้องเตือนพลางเหลียวแลหาที่หลบภัย แต่บริเวณนั้นไม่มีที่หลบอย่างอื่นมีเพียงต้นไม้เท่านั้นจึงต้องปีนป่ายตามกันขึ้นไปอย่างรวดเร็วนั่งหอบใจเต้นระทึกอยู่บนกิ่งและขาคบที่แข็งแรงซุ่มดูสถานการณ์ ช้างใหญ่ยังวิ่งหนีพวกมันกลัวอะไร ใจโผพูดเสียงสั่นมือจับกิ่งไม้ไว้แน่นมองลงไปในป่าทางเบื้องล่างแล้วครู่เดียวเท่านั้นสิ่งที่ทุกคนสงสัยก็ปรากฏให้เห็น โอ้อะไรนั่นบนพื้นดินเบื้องล่างซึ่งมีใบไม้แห้งเกลื่อนกระจายอยู่ได้ปรากฏฝูงตะขาบตัวใหญ่ยาวเท่าท่อนแขนสีแดงเพลิงจำนวนนับร้อยๆตัวกำลังวิ่งเลื้อยไล่ล่าหมูป่าสองตัวเสียงวิ่งเลื้อยของฝูงตะขาบทำให้เกิดเสียงดังควากควากคล้ายแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น แล้วทันใดนั้นหมูป่าตัวเล็กซึ่งคงจะเป็นลูกหมูก็เสียหลักล้มกลิ้งอย่างกระทันหันฝูงตะขาบยักษ์ที่หิวโหยดุร้ายพุ่งเข้ากลุ่มรุมแล้วขบกัดลูกหมูส่งเสียงร้องอีดอีดสุดเสียงดิ้นเร่าเร่าทุรนทุรายอยู่ครู่หนึ่งก็แน่นิ่งถูกฝูงตะขาบยักษ์ตัวเท่าแขนรุมกัดกินเนื้ออย่างเหี้ยมโหดพักเดียวเท่านั้นหมูเคราะห์ร้ายก็เหลือเพียงแต่ซี่โครงกองอยู่กับพื้นดิน ส่างอุ่นเปิงใจโพและตาอินตะต่างตกตะลึงใจเต้นระทึกแทบจะระเบิดออกมานอกอกทุกคนกลั้นใจไม่กล้ากระดุกกระดิกเกรงว่าจะเกิดเสียงดังจะทำให้ฝูงตะขาบยักษ์ลี้ลับดุร้ายเหล่านั้นได้ยินพวกตะขาบยักษ์กินเนื้อหมูจนหมดแล้วมันก็เลื้อยปลาดปลาดออกล่าเหยื่อรายต่อไป ฝูงตะขาบยักษ์ล่าเหยื่อแม้แต่ช้างก็ยังวิ่งหนี ใช่ถ้าเฮาไม่ขึ้นมาหลบบนต้นไม้คงถูกพวกมันรุมกัดกินจนเหลือแต่กระดูกแน่ๆ ใจโพกับตาอินตะต่างพูดบอกกันและกันด้วยความสยองใจ รีบลงจากต้นไม้แล้วไปต่อกันเถอะหากพวกมันย้อนกลับมาจะไม่ปลอดภัย ส่างอุ่นเปิงบอกแล้วพากันลงจากต้นไม้ก้าวเดินเร็วๆไปตามทางเล็กๆซึ่งเป็นด่านสัตว์กลางดง รีบไปให้พ้นจากดงนี่เถอะเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นตะขาบอะไรตัวใหญ่เท่าแขนออกล่าเหยื่อเป็นฝูงน่ากลัวจริงๆ ใจโพอกสั่นขวัญหาย พักหนึ่งต่อมาจึงผ่านพ้นจากดงไม้รกชัดออกสู่บริเวณที่เป็นป่าโปร่งมีต้นสนภูเขาขึ้นเรียงรายสภาพภูมิประเทศค่อยดูดีขึ้นไม่อึมครึมน่ากลัวเหมือนดงดึกดำบรรพ์ที่เพิ่งผ่านพ้นออกมาขณะนั้นดวงตะวันลอยอยู่กลางฟ้าทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยและหิวโหยจึงเหลียวมองหาสถานที่เพื่อหยุดพักกินอาหารมื้อกลางวัน โน่นข้างหน้ามีบึงน้ำเราไปที่นั่นกันเถอะ ส่างอุ่นเปิงบอกพลางเดินนำไปอย่างรวดเร็วที่ริมบึงน้ำมีพลานหินแผ่นใหญ่กว้างขวางอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นสนบรรยากาศร่มรื่นสายลมพัดเอื่อยๆเย็นสบายดอกหญ้าดอกไม้ป่านานาชนิดบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมรวยรินที่ในบึงมีกอบัวหลายหลากสีขึ้นอยู่มีทั้งดอกตูมและบานงดงามจับตา อาหารมื้อกลางวันแม้จะเป็นเพียงข้าวเหนียวนึ่งห่อใบตองและปลาแห้งย่างคนละตัวแต่ก็แสนอร่อยความเหนื่อยและความหิวทำให้กินหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยกินข้าวอิ่มแล้วจายโพเดินไปที่บึงน้ำก้มลงจะวักล้างมือแต่แล้วพลันสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีเสียงเคลื่อนไหวจนน้ำในบึงแตกกระจายดังโผงสัตว์ลึกลับตัวมหึมาโผล่ขึ้นจากใต้น้ำวิ่งเข้าหาจายโพก้ามขนาดใหญ่ของมันอ้ากว้างหมายจะงับจายโพตกใจหงายหลังดวงตาเหลือกลาน โอ้ยักษ์ โอ้ยักษ์ ตาอินตะตะโกนสุดเสียง ถอยออกมา ถอยออกมา ส่างอุ่นเปิงร้องเตือนดังลั่นผวาคว้าปืนขึ้นประทับบ่าในขณะที่จายโพตั้งหลักได้กระโจนพรวดวิ่งเตลิดหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดคุณพระช่วยปูตัวนั้นใหญ่โตมากตัวยาวไม่ต่ำกว่าวาก้ามก็ใหญ่และคมสามารถจะงับร่างของคนให้ขาดครึ่งได้อย่างง่ายดายพอมันพลาดเหยื่อมันก็แสดงความเกรี้ยวโกรธชูก้ามคมขยับงับเข้าหากันดังกับกับแล้ววิ่งขึ้นมาบนฝั่งพลานหินจะติดตามขย่ำจายโพแล้วปืนสองกระบอกก็ลั่นดังเปรี้ยงเปรี้ยงจนหูดับ เจ้าปูยักษ์ชะงักเอี้ยวตัวกลับพุ่งกระโจนลงน้ำเสียงดังตูมแล้วมุดหนีลงใต้น้ำหายลับไปในชั่วพริบตา โอ้ยเขาเกือบตายแล้ว จายโพพูดลนลานตัวสั่นเทา ปูอะไร ตัวใหญ่ขนาดนี้ ช้าอีกนิดเดียวแกไม่รอดแน่ดวงแกยังไม่ถึงคาดมันเป็นปูยักษ์กินคน ตาอินตะบอกด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน เรารีบไปต่อกันเถอะดงแถวนี้มีอันตรายแฝงอยู่ทั้งนั้น ส่างอุ่นเปิงบอกพลางขวาย่ามสะพายก้าวเดินนำไปอีกอย่างรวดเร็ว พอพ้นจากดงสนก็เข้าสู่ดงไม้หนาทึบอีกแห่งหนึ่ง ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 14 นาฬิกาดวงตะวันบ่ายคล้อยบรรยากาศในดงมืดครึ้มเพราะแสงแดดถูกยอดไม้สูงบดบัง สภาพภูมิประเทศรอบด้านมีโขดหินเล็กใหญ่ตั้งอยู่ระเกะระกะหินบางก้อนโตขนาดเท่าบ้านเท่าเรือนและบางก้อนก็มีตะไคร่น้ำขึ้นปกคลุมส่างอุ่นเปิงก้าวเดินนำไปข้างหน้าไปอย่างเดาสุ่มด้วยความหวังว่าจะพยายามหาทางให้พ้นจากดงลึกดึกดำบรรพ์ให้เร็วที่สุด พุทธรักษาธรรมรักษา สังฆรักษา เขาภาวนานึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลา ประมาณบ่าย 3 โมงดวงตะวันลอยต่ำลงอีกดงทางเบื้องหน้าเป็นที่ต่ำลาดเอียงคล้ายจะเป็นไหล่เขา ฉับพลันทันใดนั้นเสียงร้องดังแตกตื่นของฝูงลิงฝูงค่างบนยอดไม้ก็ดังเจี๊ยกจากเจี๊ยกจากโครกครากโครกครากระงมขึ้นกิ่งไม้สั่นสะบัดอย่างรุนแรงโครมครามดังลั่นไปทั่วบริเวณส่วนทางพื้นดินเบื้องล่างเหล่าสัตว์สี่เท้าเช่นเก้งกวางและหมูป่าที่ซุ่มซ่อนแฝงตัวหากินกันอยู่ก็ต่างเพ่นโผนกระโจนวิ่งหนีควบตามกันมาบางตัวหวีดร้องลั่น นายฮ้อย ระวัง หยุดก่อนเสียงพวกสัตว์ป่าแตกตื่นกันมาอีกแล้วพวกตะขาบยักษ์มันย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า ใจโพร้องเตือนด้วยความตกใจกลัวส่างอุ่นเปิงและตาอินตะชะงักกึกตะลึงแลมองไปทางดงไม้เบื้องหน้าภาพที่เห็นทำให้ทุกคนใจหายวาบเย็นเยือกไปทั่วตัวโอ้มันไม่ใช่ฝูงตะขาบแต่เป็นสัตว์ร้ายราวกับผุดขึ้นมาจากโลกดึกดำบรรพ์ตัวหนึ่งตัวของมันขนาดเท่าท่อนซุงหัวโตมหึมาเท่าโอ่งน้ำดวงตาโปนลุกโชนเป็นประกายตัวยาวเฟื้อยไม่ต่ำกว่า30 เมตรที่ปากมีลิ้นใหญ่ยาวสองแฉกแลบแผลบๆกำลังชูคอเลื้อยไล่ล่าฝูงสัตว์ป่ามาอย่างรวดเร็ว งูยักษ์ งูยักษ์ ตาอินตะกับจายโพอุทานขึ้นแทบจะพร้อมกันทุกคนต่างพุ่งตัวเข้าหลบที่กำบัง งูยักษ์ดึกดำบรรพ์ตัวมหึมาลายพร้อยตัวนั้นเลื้อยปลาดปลาดมาทางโขดหินซึ่งคนทั้งสามหลบซ่อนอยู่ มันเลื้อยผ่านห่างไปเพียงไม่ถึงวากลิ่นสาบสางเหม็นเขียวจากลำตัวของมันโชยตลบจนรู้สึกผะอืดผะอมแทบจะอาเจียนแผ่นดินสะเทือนคึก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 เพราะน้ำหนักตัวและแรงเลื้อยอันมหาศาลของมัน ทุกคนต่างกลั้นลมหายใจไม่กล้ากระดุกกระดิกกลัวว่ามันจะได้ยินความเคลื่อนไหวและจะเอี้ยวคอกลับมามอง ไปเลยไปเลยเจ้างูยักษ์อย่าได้มีเวรมีภัยต่อกันและกันเลยส่างอุ่นเปิงนึกภาวนาอยู่ภายในใจครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะมีเหตุให้เป็นไปนั่นคือจู่ๆพวกลิงบนต้นไม้ซึ่งหลบซุ่มซ่อนตัวอยู่ข้างบนก็ขวัญเสียหวาดกลัวจนมืออ่อนตีนอ่อนร่วงตกลงมาจากยอดไม้แล้วพากันกระเสือกกระสนร้องเจี๊ยกจากเจี๊ยกจากวิ่งหนีตายมาทางโขดหินซึ่งส่างอุ่นเปิงจายโพและตาอินตะหลบซ่อนอยู่เจ้างูยักษ์เอี้ยวตัวกลับหันขวับมามองพอมันเห็นว่าหลังโขดหินข้างตัวของมันมีคนสามคนหลบซ่อนอยู่มันก็ชูคอขึ้นสูงเตรียมพุ่งเข้าฉกอย่างดุร้าย หนีไปหนีไป ส่างอุ่นเปิงร้องสุดเสียงเตือนให้เพื่อนทั้งสองรีบหนีเอาตัวรอดส่วนตนเองกระโจนลุกขึ้นเผชิญหน้ากับเจ้างูยักษ์ดึกดำบรรพ์ เพราะรู้ดีว่าไม่มีทางจะหนีได้ทันเนื่องจากอยู่ในระยะกระชั้นชิดกันมากเสียงขู่ของงูยักษ์ดังฟ่อฟ่อฟังแล้วน่าสยองใจโพกับตาอินตะกระโจนหนีพ้นจากระยะฉกแล้วก็หยุดยืนตะลึงดูส่างอุ่นเปิงเผชิญหน้ากับงู ในใจตอนนั้นคิดว่านายฮ้อยหนุ่มคงจะไม่มีทางรอดแล้วใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน ฝ่ายส่างอุ่นเปิงนั้นแม้กำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่เขาก็ไม่ลืมสติภาวนาอยู่ตลอดเวลาว่า พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาและน้อมนึกถึงเทพโยคีนาคาแห่งถ้ำดอยจ้องเมืองคำผู้เคยเจิมหน้าผากป้องกันงูให้กับเขาเมื่อหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในบัดดลเจ้างูยักษ์ดึกดำบรรพ์ซึ่งกำลังจะฉกกัดชะงักกึกราวกับถูกสะกด พริบตาเดียวต่อมามันก็หันหัวกลับพุ่งตัวเลื้อยปลาดปลาดหายลับเข้าดงไปอย่างรวดเร็วนายฮ้อยหนุ่มถอนหายใจเฮือกตาอินตะและจายโพผวาวิ่งกลับเข้ามาหาอย่างแสนจะยินดี โอ้นายฮ้อยเจ้างูยักษ์นั่นหนีไปแล้วนายฮ้อยทำได้ยังไงน่าอัศจรรย์เหลือเกิน แต่ส่างอุ่นเปิงยังไม่ตอบเขาพูดขึ้นว่า ไปต่อกันเถอะเราต้องหาทางออกจากดงอาถรรพ์แห่งนี้ให้ได้และไปให้เร็วที่สุด บอกแล้วก้าวเดินนำไปอีกแต่ก็ไม่พ้นจากเขตดงในที่สุดก็พลบค่ำจึงต้องหยุดพักแรมอยู่กลางดงแห่งนั้นนายฮ้อยหนุ่มอธิษฐานจิตตอกหลักมนต์อาคมป้องกันภัยแล้วช่วยกันก่อไฟหุงหาอาหารเย็นกินกันอย่างรีบเร่ง พอฟ้ามืดก็เติมฟืนเข้ากองไฟจนสว่างโพลง อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์กันนะอำนาจแห่งองค์พระเจ้าพาราจะช่วยคุ้มครองให้พวกเราผ่านพ้นจากภัยอันตราย เขาบอกเตือนจายโพและตาอินตะผู้เป็นกัลยาณมิตรซึ่งคนทั้งสองก็ต่างทำตามด้วยความศรัทธาเชื่อมั่น ตาอินตะอยู่ยามข้างกองไฟเป็นผลัดแรกคนละ2 ชั่วโมงต่อจากนั้นเป็นจายโพและส่างอุ่นเปิงตามลำดับ แดนดงดึกดำบรรพ์ยามรัตติกาลนั้นช่างน่ากลัวเพราะท่ามกลางความเงียบจะมีเสียงลึกลับดังแว่วมาเสมอ เป็นเสียงคล้ายสัตว์ใหญ่คำรามบ้างเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนบ้างเป็นเสียงคล้ายมีคนกำลังวิ่งผ่านไปในความมืดบ้างหรือบางครั้งก็มีเสียงเหมือนคนหรือสัตว์กำลังเดินเดินหยุดหยุดเคลื่อนเข้ามาใกล้แต่ครั้นพอเติมฟืนให้ลุกโพลงแล้วเพ่งมองไปก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรอยู่ มีเพียงเงาไม้ดำทะมึนที่ขึ้นอยู่โดยรอบส่วนบนท้องฟ้าเหนือยอดไม้ก็มีแสงดาวระยิบระยับส่องลอดลงมาให้เห็น ประมาณใกล้เที่ยงคืนเป็นยามของจ่ายโพ ทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงลึกลับดังแว่วมาแต่ไกลเป็นเสียงตะโกนปนกับเสียงคำรามยังขัดเคืองไม่พอใจว่า ใครวะใครวะ ซ้ำๆอยู่เช่นนั้นหลายครั้งและอีกประโยคหนึ่งก็คือ ใครใครมาก่อไฟ เป็นเสียงร้องถามที่น่าสะพรึงกลัวตามด้วยเสียงเหยียบย่ำกิ่งต้นไม้หักดังโผงผางโผงผางใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จ่ายโพผวาลุกขึ้นส่วนส่างอุ่นเปิงกับตาอินตะซึ่งนอนหลับอยู่ก็ต่างรู้สึกตัวตื่นแทบจะพร้อมกัน แล้วท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่องก็ได้เห็นร่างสูงใหญ่ดำทะมึนของอสูรตนหนึ่งปรากฏขึ้นตัวของมันสูงไม่ต่ำกว่า4 เมตรดวงตาโปนลุกโชนสะท้อนแสงไฟมีเขี้ยวงอกออกจากมุมปากทั้งสองข้างผมบนหัวยาวรุงรังกลิ่นสาบสางฟุ้งตลบ มันยืนจ้องดูทุกคนด้วยแววตาที่มุ่งร้าย ใครวะใครมาก่อไฟในเขตดงของข้า มันตะคอกถาม พวกเราหลงทางเข้ามาในดงนี้แล้วหยุดพักแรมคืนพรุ่งนี้เช้าจะเดินทางต่อไปไม่ได้ตั้งใจจะล่วงล้ำถิ่นที่อยู่ของเจ้าได้โปรดเมตตาพวกเราด้วย ส่างอุ่นเปิงแหงนหน้าพูดบอกมันด้วยเสียงที่เป็นมิตรไมตรี แต่เจ้าอสูรในแดนดงดึกดำบรรพ์กลับถลึงตาใส่มันพูดคำรามข่มขู่ว่า ข้าไม่เมตตาใครทั้งนั้นคนที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตของข้าก็คืออาหารของข้าพวกแกก็เหมือนกัน มันบอกพลางยื่นมือใหญ่ลงมาทำท่าจะตะปบจับจ่ายโพกับตาอินตะร้องลั่นกระโดดหลบหนี นายหอยระวัง ส่างอุ่นเปิงครั้นเห็นมันแสดงท่าทางมุ่งร้ายจึงโต้กลับเพื่อป้องกันตัวเขาซัดต่อไฟอาคมออกไปอย่างรวดเร็วฝูงต่อไฟหลายสิบตัวพุ่งเข้าหาเจ้าอสูรแล้วต่อยตีด้วยพิษร้ายเจ้าอสูรชะงักสะดุ้งเฮือกพยายามปัดป้องแต่ไม่พ้นร้องลั่นอย่างเจ็บปวดแล้วกระโจนวิ่งหนีเข้าไปในดงมืดจนป่าหักแหลกดังโครมครามโครมครามห่างออกไปห่างออกไป ในที่สุดก็เงียบหาย แดนดงป่าลึกดึกดำบรรพ์มีแต่ความเงียบสงัดวังเวง นี่มันยักษ์ชัดๆหากนายฮ้อยไม่อยู่ด้วยเฮาคงตายแน่ๆ ใจโพพูดเสียงสั่นด้วยความตกใจกลัวส่วนตาอินตะก็มีอาการเช่นกันเหลียวซ้ายแลขวาเกรงว่ามันจะหวนกลับมา ไปนอนกันเถอะมันเตลิดไปไกลแล้วไม่ต้องกลัว เขาปลอบโยนเพื่อนทั้งสองแล้วทำหน้าที่เฝ้ายามต่อเมื่อสองคนนั้นหลับไปแล้วนายฮ้อยหนุ่มก็นั่งขัดสมาธิตัวตรงหันหน้าเข้ากองไฟ เพ่งเตโชกสิณทบทวนฌานอันแกล้วกล้าของตนอยู่ท่ามกลางความเงียบกลางแดนดงดึกดำบรรพ์ ประมาณ1 นาฬิกาเศษนายฮ้อยหนุ่มได้นิมิตเห็นพ่อลุงชีปะขาวเติงแก่เดินยิ้มเข้ามาหาพลางทักทายขึ้นว่า ไม่สูงค่ะสวัสดีพ่อหลานชายหลงเข้ามาติดอยู่ในดงดึกดำบรรพ์หรือ ไม่ต้องกลัวนะพรุ่งนี้เช้าพอตะวันขึ้นให้เดินไปทางทิศตะวันออกนั่นแหละ หากเห็นหมอกหนาลอยลงมาปกคลุมอีกก็จงเอาปืนลงอาคมของสูยิงเข้าใส่หมอกอาถรรพ์บังตาจะหายไป แล้วสูกับเพื่อนๆจะพ้นจากแดนดงดึกดำบรรพ์ ขอบคุณพ่อลุงที่เมตตามาแนะนำช่วยเหลือ พ่อลุงเป็นห่วงสูใจถึงอยู่เสมอ นอนเถอะไม่มีภัยอันตรายใดๆแล้วลาก่อนนะ ตาชีปะขาวเติงบอกด้วยเสียงที่เมตตากรุณาแล้วนิมิตลี้ลับนั้นก็ดับวูบนายฮ้อยหนุ่มพลอยหลับไปจนกระทั่งใกล้รุ่ง5 นาฬิกาจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกหน ปลุกใจโพและตาอินตะให้ตื่นช่วยกันหุงข้าวเช้ากินอย่างรีบเร่ง พอประมาณ7 นาฬิกากินข้าวแล้วก็ออกเดินทางต่อไปโดยมุ่งหน้าฝ่าดงไปทางทิศตะวันออกตามคำแนะนำของตาชีปะขาวเติง ดงดึกดำบรรพ์ยังแวดล้อมอยู่โดยรอบแล้วทันใดนั้นพลันหมอกหนาก็ก่อตัวขึ้นปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็น หมอกลงอีกแล้วนายฮ้อย ใจโพร้องบอกด้วยเสียงดังยังวิตกกังวลส่วนตาอินตะก็พูดว่า จะเกิดอะไรขึ้นอีกนี่เมื่อกี้ฟ้ายังสว่างอยู่เลย ส่างอุ่นเปิงหยุดเดินเขายกปืนลงอาคมขึ้นประทับบ่าน้อมใจนึกภาวนาพุทธรักษาธรรมรักษา สังฆรักษาในขณะที่ม่านหมอกเยือกเย็นลึกลับพวยพุ่งเข้าปะทะเสียงปืนระเบิดดังปังปังสะเทือนเลื่อนลั่นกลุ่มหมอกอาถรรพ์ในแดนดงแตกกระจายเป็นช่องราวกับอุโมงค์ ตามมา ตามมา นายฮ้อยหนุ่มตะโกนบอกส่งสัญญาณแล้วพุ่งตัววิ่งฝ่าตามช่องม่านหมอกไปทางเบื้องหน้าจ่ายโพกับตาอินตะก็วิ่งตามเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นก็ทะลุม่านหมอกหนาไปโผล่ยังอีกด้านหนึ่งเป็นแดนป่าที่สว่างไสวมีเสียงนกและแมลงร้องเซ็งแซ่ เจอเส้นทางเดิมแล้วเจอเส้นทางเดิมแล้ว จ่ายโพกับตาอินตะร้องตะโกนสุดเสียงด้วยความตื่นเต้นดีใจ ทุกคนเหลียวแลไปรอบตัวป่าดงดึกดำบรรพ์ซึ่งมีต้นไม้สูงเสียดฟ้าอันเป็นที่อยู่ของฝูงตะขาบยักษ์ปูยักษ์งูยักษ์และอสูรดงที่น่าสะพรึงกลัวนั้นได้สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย นายฮ้อยดงดึกดำบรรพ์นั่นมันหายไปไหนแล้ว ใจโพถามด้วยความพิศวง มันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันยังคงแทรกซ้อนอยู่ที่นั่นนั่นแหละรอวันให้คนเคราะห์ร้ายเดินหลงเข้าไปอีก ส่างอุ่นเปิงตอบ โอ้แล้วเฮาสามคนรอดออกมาได้อย่างไรนายฮ้อย ก็รอดออกมาได้ด้วยบุญคุ้มครองนะสิบุญที่เราไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงทำให้เราได้รอดพ้นจากภัยอันตราย ส่างอุ่นเปิงบอกด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาและเดินนำพาเพื่อนทั้งสองลงจากดอยผามน ร้อนแรมไปจนถึงเมืองหมอกใหม่ติดต่อเจรจาซื้อขายได้ลุล่วงตามจุดประสงค์ทุกประการ หลังจากเสร็จธุระแล้วก็พากันเดินทางย้อนกลับมาตามเส้นทางเดิมแต่ตอนขากลับนี้ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นพวกเขาทั้งสามจึงกลับสู่เมืองแม่ฮ่องสอนได้โดยสวัสดิภาพ เรื่องราวการผจญภัยบนดอยสูงลงมิติลี้ลับในดงดึกดำบรรพ์ของส่างอุ่นเปิงและผองเพื่อนจึงกลายเป็นตำนานที่ผู้คนเล่าขานสืบต่อกัน มา